ฮัลโหลโจโจฮัลโหลกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ทุกคนอยู่ในเกม Car Parking Multiplayer เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับผม แล้วก็อยู่กับผมต่อ CBK Channel นะครับ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับผม ตอนนี้ผมยืนอยู่ข้าง หัวลากนะครับผม แล้วก็บริเวณรอบๆก็เต็มไปด้วยพื้นที่อันสวยงามนะครับ ก็คือเป็นโหมดกลางคืนนะครับ บนตึกต่างๆ ก็จะมีไฟสวยงามนะครับผมเห็นไหมครับ สวยมากครับน้องๆ อยากให้น้องๆรีบอัปเดตเหมือนพี่เร็วๆนะครับผม โอเคนะครับ กลับมาที่รถนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ข้างๆหัวรถ หัวลากของอเมริกานะครับผม ไม่รู้ว่าชื่อรุ่นอะไรนะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่ใช่ของพี่แน่นอนครับ ของพี่คันนี้ครับน้องๆ นี่ครับ Optimus ครับคันนี้ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่รุ่น Optimus โดยตรงนะครับ พี่ก็ไม่ได้ทำลายให้มันเหมือนขนาดนั้นนะครับผม วันนี้พี่ก็มีงานที่ต้องทำนะครับน้องๆ พี่ก็จะ รีวิวให้ดูเล็กน้อยนะครับ คันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ พี่ก็ไป wrap ลายมานะครับผม แล้วก็ทำสีล้อเป็นโครเมียมนะครับผม คันนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแม็กได้นะครับ ก็ต้องเป็นใส่ล้อเดิมของทางร้านที่เขาให้มานะครับผม แล้วก็จะหล่อประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวพี่จะพาไปดู ข้างในนะครับ คันนี้เวลาเปิดไฟนะครับ มันจะมีไฟข้างบนหัวด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับผม โอเคนะครับ นี่ครับ เปิดไฟปุ๊บ มันจะมีไฟเห็นไหมครับ ไฟบนหัวนี้ด้วยครับ ทั้งหมด 5 ดวงนะครับ สว่างมากครับน้องๆ ไฟคันนี้สว่างมากบอกเลย คือสว่างทั้งซอยอ่ะ แล้วก็มาดูภายในกันครับผม นี่ครับก็จะเป็นโหมดภายในนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ห้องโดยสารนะครับ คือเฟี้ยวมากเลยครับนะครับ ทุกอย่างดูทันสมัยนะครับ มีจอนะมี2จอด้วยนะครับ หันมาที่ข้างหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เวลานั่งก็จะ ปรับไฟฟ้าได้ ข้างหลังก็จะเป็น ห้องนอนได้ด้วยนะครับ กว้างมาก เป็นห้องนอนได้แล้วก็ สามารถกินข้าวในรถได้เลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ราคาแพงมากครับผม ด้วยที่ว่าการดีไซน์อะไรต่างๆนะครับ คือเครื่องอำนวยความสะดวกเต็มไปหมดนะครับ ดูดิครับ กว้างมากนะครับ วันนี้พี่ก็มีงานนะครับที่ต้อง ไปส่งของนะครับผม พี่ก็มีงานที่ต้องไปส่งน้ำมันนะครับ วันนี้ ก็ไกลพอสมควรนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆนะครับ ไปส่งน้ำมันพร้อมกันเลยนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่จะ หาพิกัดก่อนนะครับ ว่าพี่ต้องไปส่งน้ำมันตรงไหนนะครับ พี่ต้องหารับงานก่อนนะครับ ข้างในก็จะมีไฟส่องด้วยนะครับ ไปที่หน้าของคนขับนะเวลาเราอยู่ในรถนะครับ แต่ถ้าเราไม่ขึ้นรถก็จะไม่มีไฟส่องนะครับผม ถ้ามีคนนั่งข้างๆ ก็จะมีไฟส่องอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นไงครับ เท่มากครับ ระบบไฟเขาเท่มากเลยนะบอกเลย โอเค พี่ก็จะหางานแล้วครับ ตอนนี้พี่จะกดไปที่ cargo นะครับ เพื่อหางานทำก็จะมีส่งน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็ ส่งไม้แล้วก็ส่งตู้โลจิสติกนะครับผม แต่พี่จะเลือกอันที่ใกล้ที่สุดนะครับ น่าจะเป็นนี่แหละครับ ส่งน้ำมันครับ อันที่ว่า 5 นาทีครับผม คือต้องทำเวลาให้เร็วที่สุดนะครับ 5 นาทีเนี่ย ถ้าไปไม่ทันก็ไม่รู้จะเป็นอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าพี่ยังไม่เคยลองนะครับผม พี่ก็จะซื้อธงชาติไทยปักไว้ที่รถนะครับ ให้เขารู้ว่า เราเป็น คนขับรถคนไทยนะครับ โอเค ตอนนี้เวลาก็เริ่มเดินแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ก็ต้องรีบไปนะครับน้องๆ โอเค เราจะมุ่งหน้าไปรับตู้น้ำมันนะครับ พี่ก็ ขับไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะครับ ครั้งแรกกับการขับรถหัวลากที่ยาวๆแบบนี้นะครับ หลงทิศหลงทางไปทั่วนะครับ ตอนนี้เราก็พอจะจับทิศทางได้บ้างแล้วนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปนะครับ ไปทางกทมนะครับ ตอนนี้ มุ่งหน้าเข้าสู่ถอยหลังก่อนนะครับ เวลาถอยหลังเท่มากเลยนะครับน้องๆมีไฟส่องด้วยนะครับ บังเอิญพี่ทำสติกเกอร์ลายหัวกะโหลกไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ คือเหมือนแบบเหมือนตาหัวกะโหลกอะเวลาพี่ถอยหลังอะ มาแล้วตอนนี้พี่ก็มา จุดนะครับท่าเรือนะครับ จุดรับตู้แล้วนะครับ ตอนนี้ มาแล้วครับ เจอตู้แล้วนะครับ เจอถังน้ำมันแล้วครับ ตอนนี้สีส้มนะครับ พี่จะถอยหลังเข้าไปใส่ตู้นะครับ ทำไมตู้มันแปลกๆเนี่ย มันใช่ตู้เราหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองถอยเข้าไปก่อนนะครับ พี่ว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละ พี่เข้ามั่วแล้วตอนนี้ไม่ใช่ตู้ของพี่ละเข้าไม่ได้นะครับ ไม่ขยับเลยนะครับท่านผู้ชม พี่ต้องไปหา ตู้ของพี่นะครับ ถังน้ำมันนะครับ ว่าของพี่อันไหนนะครับ พี่ก็ยังขับวนอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ อันไหนเป็นไหนนะครับ เป็นการครั้งแรกครับที่มาทำงานขับรถหัวลากนะครับ ผมก็จะแบบงงๆนิดนึงนะครับ นี่พี่ว่ามันต้องใช่แน่นอนตู้นี้ 100% นะครับ สีขาวครับผม เดี๋ยวถอยลงไปดูก่อน พี่ถอยรถแบบแม่นมากเลยนะนี่เป็นไงครับ ถอยเข้ามาก็ติดพ่วงเลยนะ เดี๋ยวพี่จะลงจากรถก่อนนะครับ เพื่อเป็นการไปเช็คว่า ไอ้ขาตั้งคู่มันขึ้นหรือยังนะครับ ระบบไฟฟ้ามันทำงานหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ขาตั้งคู่ก็ ระบบไฮดรอลิกก็ขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะทำการไปส่งตู้กันนะครับน้องๆไปพร้อมๆกันเลย ไปแล้วครับโอ้โหมุ่งหน้าไปไกลมากเลยนะตอนนี้ ไปกันนะครับ วิธีการขับรถหัวลากก็ไม่ได้ง่ายนะครับน้องๆมันมีวิธีการขับของมันอยู่นะครับ เราต้อง เวลาเข้าจุดแคบนะครับ เราต้องตีโค้งไกลๆนะครับหัวเราต้องโค้งไปไกลมากเพื่อจะให้ หางรถเนี่ยมันพ้นนะครับน้องๆไม่งั้นถ้าเราเลี้ยวแคบเกินไปหางจะไม่พ้นนะครับเห็นไหมครับเวลาพี่เลี้ยวพี่จะ เลี้ยวไกลกว้างมากเลยนะนี่ขนาดเลี้ยวกว้างยังติดเนี่ยคิดดู ยิ่งทางแคบๆแบบนี้นะไม่ต้องพูดถึงนะครับ เข้าซอก เข้าซอยนะครับ เข้าซอกเข้าซอยนะครับ ตอนนี้พี่ก็ มุ่งหน้าออกมาทางรังสิตแล้วนะตอนนี้พี่ก็เลี้ยวขวานะครับตอนนี้ หักโค้ง กว้างๆนะครับไม่งั้นมันจะเลี้ยวไม่พ้นนะครับน้องๆ บอกเลยว่าซีซั่นนี้คือมันนะครับน้องๆใครที่อัปเดตแล้วก็ ไปลองเล่นได้ครับ เหมือนเป็นการทำภารกิจนะครับก็สนุกไปอีกแบบนึงครับผม ตอนนี้พี่ก็ ขับรถท่ามกลางกลางคืนนะครับ มองไม่ค่อยเห็นทางนะครับเพราะมันมืดมากเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จะเสียค่าผ่านทางเท่าไหร่นะครับจุดด่านนี้75 บาทนะครับผมด่านนี้ไม่แพงเท่าไหร่ ตอนนี้ขับตามหลังรถ เก๋งอยู่นะครับเป็นแลนด์โรเวอร์นะครับไม่ยอมหลบให้รถบรรทุกเลยครับตอนนี้ดูขับ เหมือนคนเมาอ่ะดูดิ เป๋ไปเป๋มาเหมือนคนเมาอ่ะพี่ต้องแซงแล้วนะครับพี่รอไม่ไหวแล้วครับไม่งั้นพี่ไปไม่ทันแน่นอนนะครับ พี่ต้องรีบไปนะครับพี่จะมาขับตามหลังไม่ได้นะครับพี่ต้องรีบไปดูดิเหลือเวลาแค่2 นาที 57นะครับ มาเจอกับเจ้า Evo 10 อีกนะครับพี่ก็แซงขึ้นมาอีกแล้วนะครับ แรงมากครับแซง Evo 10 ได้ไม่ธรรมดาครับผม ไม่ใช่อะไรนะครับผ่อนให้ ตอนนี้พี่มาเจอคนบ้านะครับขับรถอยู่ข้างถนนนะครับกำลังจะเข้าป่านะเมื่อกี้ น่ากลัวมากครับตอนคืนคือรู้สึกแบบ วิวนะครับผม ด้วยความที่มันมืดด้วยแหละ ถนนก็ไม่ค่อยมีไฟนะครับนี่ถือว่ารถไฟหน้ารถพี่สว่างนะพี่ยังกลัวเลยครับตอนนี้ เพราะว่าพี่ขับมาคนเดียวนะครับไม่มีเพื่อนนั่งมาด้วยนะครับ เวลาเราจะแซงรถนะครับน้องๆก็ ระมัดระวังครับผมเนี่ยถ้ามีรถอย่างนี้ก็ จะแซงก็หาจังหวะดีๆนะครับว่ามีรถสวนมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีรถสวนมาภารกิจน้องๆอาจจะล่มสลายได้นะครับเพราะว่า รถอาจจะ ลงไปคุยกับรากมะม่วงนะครับผม เราต้องหาจังหวะแซงดีๆนะครับถ้าเกิดว่า เราไปชน อีกฝั่งหนึ่งครับมันทำให้ของที่เราขนมาเนี่ยพังไปหมดเลยนะครับ เนี่ยครับถนนเมื่อกี้ถนนลื่นมากเลยครับรถสะบัดแล้วครับเมื่อกี้เล็กน้อย ยังขนกันต่อไปยาวๆครับคืนนี้ ไม่ต้องหลับต้องนอนนะครับ ยาวไปครับมาเจอรถพยาบาลนะครับ จะแซงก็แซงไม่ได้นะครับรถเยอะมากครับตรงนี้ครับ ตรงนี้เราจะเข้าสู่ แถว รังสิตแล้วครับตอนนี้ใกล้แล้วครับใกล้จะถึงจุดส่งของแล้ว ดูไฟรถพี่สว่างมากเลยส่องให้รถพยาบาลแบบไกลมากนะครับตอนนี้พี่แซงเข้ามาแล้วครับตอนนี้ ทางก็แคบๆนะครับ เฮ้ยพี่ขับเลยว่ะน้องๆพี่ขับเลยพี่ขับเลย เดี๋ยวพี่ต้องถอยก่อน ต้องถอยมานิดนึงนะครับไม่งั้นพี่ต้องดันรถลงรถพยาบาลกลับไปนะครับไม่งั้นพี่เข้าไม่ได้นะครับ เอาละครับตอนนี้พี่ก็ตีโค้งรถอยู่นะครับตอนนี้เพื่อที่จะเข้าไปในซอยนี้นะครับ ซอยก็แคบๆนะครับ เดี๋ยวพี่ต้องถอยหลังอีกทีหนึ่งครับผม เนี่ยครับมันขับยากครับรถบรรทุกมันไม่ใช่ขับง่ายๆนะครับ ชีวิตจริงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับในเกมยังยากเลยครับ ไปครับยิ่งมาเจอซอยเล็กๆแบบนี้นะโอ้โหบอกเลยว่างานงอกครับน้องๆพี่ว่าพี่ไปไม่ทันหรอก เหลือ30วิเนี่ยไม่ทันแน่นอน เราก็มาดูพร้อมๆกันเลยว่างานนี้ที่พี่ทำนะครับพี่จะได้รับเงินเท่าไหร่นะครับน้องๆ กับการขับรถบรรทุก1วันเต็มๆนะครับ กาแฟก็ไม่ได้จอดพักกินนะครับง่วงก็ง่วงนะครับแต่พี่ก็ยังจะขับต่อไปนะครับ เพราะว่า เสร็จงานพี่ก็จะกลับบ้านนอนแล้วนะครับผม ดึกแล้วนะครับมืดก็มืดนะครับ ไฟหน้ารถก็มาดับตอนนี้สงสัยไฟหน้าขาดนะครับไม่มีไฟแล้วตอนนี้ โอเคนะครับพี่มาทำการ เลี้ยวเข้ามาฝั่งซ้ายมือแล้วนะครับ แต่ไฟหน้ารถพี่ไม่ติดนะครับตอนนี้ โอเคพี่ข้ามมาตรงนี้แล้วครับ เราจะถึงจุดส่งของแล้วนะครับน้องๆนี่ครับ พี่มาส่งน้ำมันหน้าอู่ซ่อมรถนะครับ สงสัยจะเป็นอู่ซ่อมรถเขาสั่งนะครับเพราะว่าร้านเขาลูกค้าเยอะนะครับเขาต้องสั่งน้ำมันมาลงตลอดนะครับผม เวลาส่งนะครับให้เราขับเข้าไปในช่องนี้นะครับ แล้ว พอได้ตำแหน่งแล้วตู้จะปลดอัตโนมัติครับผม โอ้โหน้องๆงานเดียวพี่ได้รับเงินตั้ง 3,700 นะครับโอ้โหได้เงินเยอะมากครับ ถ้าใครถ้าไม่ขี้เกียจขับนะครับ แบบว่าสไตล์ roleplay อะไรเงี้ยคือทำให้มันสมจริงอ่ะ ได้เงินเยอะมากนะครับ ไม่งั้นก็หาเพื่อนนั่งมาข้างๆก็ได้นะครับถ้ากลัวที่จะนั่งมาคนเดียวนะครับ หลายคนก็คงอยากรู้ว่ารถหัวลาก3คันคันไหนแรงกว่ากันนะครับมาพี่จะทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนจูนด้วยนะครับอันนี้พี่จะแข่งกับรุ่นเดียวกันก่อนนะครับ นี่ก็พี่ก็แบกตู้มาเลยนะตอนนี้ มาครับอีกฝั่งหนึ่งเขา ตามไม่ทันแล้วครับเขาหักเลี้ยวไปไหนก็ไม่รู้นะเขาน่าจะรู้ตัวแล้วเขาว่าเขาแพ้แล้วเขาสู้ไม่ได้เขาก็เลยหักเลี้ยวหนีไปแล้วครับเมื่อกี้ มาดูกันรถตู้นะรถหัวลากเนี่ยมันวิ่งเท่าไหร่นะครับ14นะครับนี่ขนาดขนตู้นะครับพี่จะบอกเลยว่าตู้มีผลกับการวิ่งสนามนะครับ มันมีผลมากๆเลยแหละมันหนักมากนะครับ โอเคเมื่อกี้พี่ชนะนะครับ ก็ทุกคนก็เห็นไปแล้วว่า รุ่นเดียวกันก็พี่ก็ชนะมันขึ้นอยู่กับคนจูนด้วยนะครับผม มาเมื่อกี้พี่แข่งกับรุ่นเดียวกันไปแล้วทีนี้พี่จะมาแข่งกับอีกรุ่นหนึ่งครับ คันนี้ก็มาใหม่เหมือนกันนะครับ มาลองดูกันว่าใครจะชนะนะครับ แต่ละรุ่นนะครับคันไหนแรงสุดนะครับ จัดให้เลยครับน้องๆ ไปแล้วครับ พี่นำขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ อันนี้พี่ไม่ได้สับแรงสิ้นเลยนะ พี่ใช้แบบขับออโต้อย่างเดียวเลยนะโอ้โหดูดิพี่จูนเกียร์มันแรงมากนะครับคันนั้นตามไม่ทันแล้ว ไม่ตามมาแล้วคันนั้นน่ะดูดิหายไปแล้วอ่ะโอ้โหหนีไปแล้ว11นะครับ เมื่อกี้14ครับ ถ้าไม่มีตู้วิ่ง11นะครับ บอกเลยว่าแรงครับนี่เครื่อง200,000นะครับน้องๆเป็นไงครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูเกียร์นะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูสูตรเกียร์กันนะครับ ที่พี่แข่งเมื่อกี้นะครับ11วิครับผมเมื่อกี้แรงจัดนะครับ บอกเลย กับรถที่น้ำหนักขนาดนี้นะครับ อันนี้พี่ใช้เป็นเครื่อง 200,000นะครับน้องๆ พี่ไม่เอาเครื่อง 400,000 เพราะว่ามันจะเพิ่ม HP ก็จริงแต่ว่ามันลด torque ลด torque คือแรงบิดนะครับ เวลาออกตัวคือออกตัวช้านะครับผมแล้วก็ซื้อเทอร์โบครับ แล้วก็ซื้อตามพี่นี่เป็น CPNC อย่างซื้อมาเลย แล้วก็นี่ครับเป็นเกียร์ที่พี่ใช้เมื่อกี้นะครับ วิ่งเท่านี้ได้ถือว่าดีมากแล้วนะครับ เพราะว่าที่จริงมันเกิดมาเป็นรถบรรทุกครับไม่ได้เกิดเป็นรถแข่งนะครับ พี่จะโหลดจนเตี้ยเลยนะพี่โช้คพี่โหลดแบบแป๊กเลยนะ โหลดเตี้ยเลย ติดดินเลยนะ พี่มองว่ามันเท่ดีนะครับ โอเคนะครับ คลิปหน้าพี่จะมาสอนอะไรนะครับน้องๆก็รอติดตามกันได้เลยครับผม